สวัสดีพี่น้องชาว My Car ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้เราจะมาไล่ประวัตินะครับ Toyota Vios ว่า Vios เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สาม gen แต่ละ gen มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง และก่อนที่ Toyota Vios จะได้รับความนิยมตั้งแต่รุ่นแรก gen แรกเนี่ยมาจนถึง gen ปัจจุบันจนถึงการเลิกผลิตไปใช่ไหมจริงๆก็คิดเสียดายเหมือนกันนะว่าเฮ้ย Toyota Vios เนี่ยทำมานานมากนะครับตั้งแต่ gen แรกจนถึง gen ปัจจุบันก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะแล้วก็จะมี Toyota Yaris Ativ นะครับมาผลิตทับแทนนะฮะของในส่วนของ Toyota Vios ที่เลิกผลิตไป รู้สึกเสียดายในชื่อของแบรนด์ที่สร้างสั่งสมกันมานะครับเสียดายจริงๆนะเออแต่ต่างประเทศเนี่ยก็ยังใช้ชื่อ Vios กันอยู่ เดี๋ยวผมขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก่อนที่จะเป็น Vios นะไปฟังพร้อมกันเลยฮะ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือสอง ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือสองได้เลยนะครับ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
ก่อนที่จะเป็น Toyota Vios นะครับมันก็จะมีตัวถังที่มีชื่อว่า Toyota Soluna ก่อนนะครับตัวนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในสมัยนั้นนะครับในเรื่องของการแบ่งแยกตัวถังเนี่ยมันมีไม่มากนะครับก็แต่ละยี่ห้อแต่ละ segment นะครับก็จะมีในขนาดของตัวถังเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีหลายขนาดนะครับในส่วนของตัวถังใช่ไหมครับในปีปัจจุบันนะเนาะ Toyota Soluna นะครับเป็นน้องเล็กสุดเลยณสมัยตอนนั้นนะก็ยังมี Toyota Soluna น้องเล็กใช่ไหม หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ถัดมาเป็น Toyota Corolla ถัดขึ้นไปอีกนะฮะก็จะเป็น Toyota Corona อันนี้เป็นพี่คนโตเลยนะฮะ Toyota Soluna เปิดตัวครั้งแรกนะครับในปลายปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับด้วยเครื่องยนต์ขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับด้วยความนิยมชมชอบในเรื่องของรถที่เป็นแบบใช้ในทั่วไปรถบ้านอะไรอย่างเงี้ย วิ่งได้ทั่วไปนะครับต่างจังหวัดก็วิ่งได้แถวในเขตตัวเมืองก็วิ่งสะดวกนะครับตัวถังเนี่ยมันจะเล็กนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเออถ้าเทียบเทียบกันปัจจุบันนี้ถ้าเป็นเครื่องอย่างเครื่อง พันห้าร้อย แต่ละยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเนี่ยในยุคสมัยของปลาย หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยตัวถังถ้าเทียบรุ่นกันแล้วเนี่ยตัวถังมันจะเล็กกว่านะครับค่อนข้างเยอะเลยนะภายในมันก็จะเล็กๆไปหน่อยนะอ่ะแล้วก็พูดถึงในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยที่มันมีค่อนข้างเยอะใช้งานง่ายใช้งานสะดวกประหยัดน้ำมันแข็งทนทานนะครับเครื่องยนต์อึดจริงๆนะครับปัจจุบันเนี่ยบางคันนะครับก็ ไปบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแหวนอะไรกันบ้างเนี่ยแล้วก็แต่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะสำหรับ Toyota Soluna ก่อนที่ Soluna จะปิดฉากลงนะครับ ก็จะได้เปลี่ยน Minor Change มาอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือรุ่นไฟท้ายหยดน้ำนั่นเองนะครับ หยดน้ำเนี่ยเป็นที่นิยมมาก คือได้รูปทรงของ Soluna เองนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนฟังก์ชันต่างๆ ออปชันต่างๆ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะเพิ่มในรูปของหยดน้ำมาด้วย ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่แพงที่สุดในขายในท้องตลาดของ Toyota Soluna แล้วนะครับ ในรุ่นของหยดน้ำก่อนที่จะปิดฉากลง ตอนนั้นเนี่ยการแข่งขันในท้องตลาดที่เป็นรถของกลุ่มเนี่ยก็จะมี Toyota Soluna Honda City นะครับอ่ะแล้วก็ Mazda สามสองสาม Prodigy นี่ก็มาละ ขับเคี่ยวจริงๆนะครับในส่วนของการแย่งส่วนแบ่งในการตลาดนะครับในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยเออต่อมานะครับหลังจากที่เสร็จ Toyota Soluna เลยใช่ไหม ก็จะมี Toyota Vios คลอดออกมานะครับด้วยการทำตลาดที่ใหญ่กว่าเดิม Toyota Vios นะครับในเจนแรกก็จะผลิตตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันเจ็ด นะครับนี่คือโฉมแรกนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะออกดูแบบใหญ่ๆโค้งๆหน่อย จะรูปทรงจะต่างไปจากของ Toyota Soluna โดยสิ้นเชิงนะครับในส่วนของการดีไซน์เนี่ยไม่ได้เอาออกมาเลยนะครับจากตัวเดิมนะ ตัวนี้ใหม่หมดช่วงล่างใหม่หมดนะครับตัวถังใหม่หมด เครื่องยนต์ใหม่หมดนะฮะก็ในช่วงของปี สองพันสอง ที่เริ่มต้นการขายเนี่ยยอดขายเนี่ยหูยขายดีมากนะครับ Toyota Vios ตัวนี้นะครับเครื่องรหัสก็จะเป็น หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับด้วยรูปทรงที่บอกว่าเอ้ยมันมันหลุดไปเลยอะที่ผมบอกนะครับหลุดไปเลยมันก็เลยได้รับความนิยมในส่วนของความกว้างขวางนะครับด้านท้ายใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับอเนกประสงค์กว่าเดิมนะครับในส่วนของการบรรจุของอะไรอย่างเงี้ยเครื่องยนต์มีความทนทานกว่าเดิมนะอัตราบริโภคน้ำมันนะตอนนั้นนะครับก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับในยุคนั้นเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าเป็นอีโคคาร์ใช่ไหมอย่างเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร บางยี่ห้อเนี่ยก็จะปาไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่ แต่เมื่อก่อนเนี่ยในปี สองพันสอง นะครับ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ด้วยความที่ว่าเป็นแบรนด์ของโตโยต้านะครับแล้วก็ปรับปรุงใหม่มาเนี่ยมันทำให้ได้รับความนิยมมากกว่าเดิมนะครับในส่วนของเจนนี้นะฮะคือเจนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยถ้ารับซื้อกันจริงๆนะเข้าเต็นท์นะมันไม่ถึงแสนนะก็จะรับซื้อกันยังประมาณอยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ประมาณนั้นนะครับขายกันจะประมาณสัก เก้าหมื่น แสน แสนหนึ่ง แสนสอง ประมาณนั้นนะฮะคือราคาเนี่ยถ้าเทียบกับอย่างของแบรนด์อื่นนะครับโตโยต้าของรุ่นเนี้ยมันยังเป็นที่นิยมอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคามันยังถือว่าแข็งอยู่นะครับถ้าเทียบกับในรุ่นเดียวกันบางคันสวยๆจริงๆเนี่ยก็ขายกันอยู่ที่ประมาณแสนห้าเลยนะเอ้ยถือว่าราคาเนี่ยแข็งมาก ต่อมานะครับในปี สองพันห้า เนี่ยโตโยต้าก็ทำรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษออกมาเปิดตัวในรุ่นพิเศษนะครับนั่นก็คือ Vios หนึ่งจุดห้า Turbo ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับใครที่ชอบสายบู๊สายบุญสายซิ่งก็ต้องคันนี้นะครับตัวนี้ผลิตมาจำนวนจำกัดนะน้อยจริงๆนะครับอยู่ที่หกร้อยคันเท่านั้นเองคือปัจจุบันเนี่ยมันมีน้อยด้วยความที่ว่า Toyota Vios ในส่วนของ หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดานะ มันมีน้อยแล้ว แต่ละคนเนี่ยถ้าเป็นพ่อค้าเต็นท์เนี่ยก็อยากจะได้เข้าเต็นท์นะครับ เพราะว่าเอามาแล้วมันก็ขายง่ายไง เพราะว่าในส่วนของ ในการที่ทำจำนวนจำกัดเนี่ยในส่วนของตลาดมือสองมันก็จะมีน้อย ราคามันก็จะ up ได้นะครับณปัจจุบันนี้นะที่เห็นขายกันอยู่นะ ขายประมาณ สองแสน ขึ้นนะเออถ้าเป็นรุ่นปกติก็คือไม่เกินแสนห้าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น Vios Turbo เนี่ย up up ได้ up ราคาได้ อย่างซื้อมาซื้อมาเท่าไหร่ประมาณแสน กว่าๆนะครับแสนห้าแสนหกใช่ไหมเอามาขายกัน สองแสนสอง สองแสนสาม บางคันผมเห็นขายกัน สองแสนห้า ก็มีเออราคามัน up ได้ไง เพราะว่าในส่วนของ Vios ตัวนี้มันหายากนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยเวลาที่เราไปแต่งใส่อะไรอย่างเงี้ยมันถือว่าโอเคกว่านะฮะจากนั้นนะครับ Toyota Vios ในปี สองพันหก เนี่ยก็ได้ Minor Change มาอีกหนึ่งครั้ง โดยการเปลี่ยนแปลงไฟหน้าและไฟท้ายนะ ตัวนี้ Minor Change มานะครับ ก็จะเป็น Vios รุ่นไฟหยัก เรียกกันนะเนาะสำหรับ Vios ในโฉมนี้นะครับ ก็จะมีรุ่นย่อยให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น J E E Ivory นะครับ แล้วก็ S แล้วก็ Turbo นั่นเอง ก็จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นั่นเองครับ ส่วน Vios ใน gen ที่สองนะครับ นั่นก็คือปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบสาม โฉมนี้ต่อยอดเป็นจากโฉมแรกนะครับ ซึ่งโฉมแรกเนี่ยขายกระฉูดเลยนะฮะ Vios ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในชื่อของตระกูลนี้ ด้วยความที่ว่าตัวแรกเนี่ยมันทำมาในส่วนของการตลาดค่อนข้างดี ในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของตัวถังนะฮะ ถึกทนทานนะครับ ตัวนี้ก็ยังถูกเอามาใช้ในส่วนของตัวนี้อยู่ เครื่องยนต์เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมอยู่นะครับ ยังคงใช้ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ซี ซี นะครับ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ก็คือบล็อกเดิมนะ แต่มีการปรับจูนในส่วนของจากเดิมที่เป็นสายคันเร่ง ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ วงการรถยนต์เนี่ยตั้งชื่อให้โฉมนี้ว่า Vios รุ่นให้ป๋านั่นเองนะครับ ก็มันคล้ายๆเนาะ ก็เขาบางทีก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน แล้วมันก็ติดปากไปนะครับ <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ ระหว่างการขายใน gen นี้นะครับ ก็จะมีการ minor change มาเรื่อยๆนะครับ เล็กๆ น้อยๆ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาบ้างนะครับ แต่โดยรวมของรูปโฉมตัวเนี้ยผมชอบกระจังหน้า กระจังหน้าที่โค้งมนนะครับ ตอบรับกับในส่วนของหลังคา แล้วก็ในส่วนของด้านท้าย ของทีแรกเนี่ยที่ผมเห็นว่าเฮ้ย Vios ตัวนี้ออกมานะครับ มันไม่ได้แบบ สปอร์ตอะแต่มันเป็นรูปทรงที่แบบใช้งานได้ทั่วไปอะดูแล้วมันไม่หน่ายในส่วนของการเลือกซื้อในส่วนของ body นะครับ กระจังหน้าก็เป็นเฉกๆนะครับ ชุบด้วยโครเมียมในแต่ละรุ่น ไฟหน้าดวงโตนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ไฟท้ายเนี่ยโค้งมนนะฮะตอบรับกับตัวในส่วนของสรีระด้านท้าย ในส่วนของการออกแบบของ Toyota ตัวนี้นะครับ ภายในจะเน้นในส่วนของการโค้งมน curve มากกว่าตัว gen ที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของคอนโซลคุณดูสีแผงคอนโซล curve มา แล้วก็ในส่วนของตัววิทยุเนี่ย curve ลงอย่างนี้ เออ เหมือนสรีระผู้หญิงไหม ในส่วนของการออกแบบจะเน้นในส่วนของ curve ค่อนข้างเยอะจากตัวเดิมนะครับ การออกแบบก็คือหลุดไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเน้นในส่วนของ curve อยู่นะ โตโยต้า วีออส ตั้งแต่โฉมแรกมาละในส่วนของ curve เนี่ยก็จะมีบ้างนะครับในส่วนของ gen แรกแต่ gen ที่สองเนี่ย curve มาเต็มเลยนะครับในส่วนของการออกแบบแผงประตูในส่วนของการออกแบบเสา A เสา B นะครับแล้วก็เสา C จะหลุดด้านท้ายเนี่ยภายในนะครับมันก็จะทำให้กว้างขึ้นในส่วนของมุมมองไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านท้ายนะครับมันจะรู้สึกว่าโล่งกว่าเดิมนะครับค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่ชอบในส่วนของการขับขี่แล้วสบายตาผมก็แนะนำ Toyota วีออส ตัวนี้นะครับซึ่งก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่ได้แบบเก่าเกินไปไม่ได้ใหม่เกินไปนะครับถ้าเกิดว่า gen แรกเนี่ยผมแนะนำก็คือมันเก่าเกินไปอ่ะตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ก็เริ่มต้นในปี สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสิบสาม ในปีเนี่ยไม่ถือว่าเก่ามากนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็ยังถือว่าโอเคในเรื่องของการบำรุงรักษาก็ถือว่าใช้ได้อีกนานนะฮะ ตัวนี้ก็ผลิตออกมาหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว J นะครับ E อี เอส G G Limited นะครับแล้วก็ S S Limited แล้วก็ จี ที นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแต่งนะครับนั่นก็คือ ที ดี นั่นเองนะครับตัวนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้เช่นกันนะครับและก็ Vios ในโฉมสุดท้ายนะครับนั่นก็คือโฉมที่สามนั่นเองตัวนี้ในปี สองพันสิบสาม ก็ต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตัวถังที่ใหญ่ขึ้นนะครับขนาดเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังใช้ขนาดเดิมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับคือยังใช้เครื่องเดิมอยู่นะในช่วงแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรหัสเครื่องยนต์ก็ยังใช้ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี นะครับของจีนที่สามนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวถังนะฮะภายในเนี่ยก็จะกว้างกว่าเดิมนะครับในเรื่องของขนาดเซนติเมตรก็กว้างขึ้นแล้วก็ด้านหน้าปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับรูปทรงก็คือรูปทรงแบบใหม่ไปเลยทั้งหมดตัวถังอ่าดูบึกบึนขึ้นนะครับในส่วนของประโยชน์ใช้สอยเนี่ยด้านท้ายก็ถือว่ากว้างขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ดีไซน์มันจะดูเก๋ขึ้นกว่าเดิมนะผมว่านะในส่วนของไฟหน้าก็จะมีคำว่าโฉบเฉี่ยวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากตัวเดิมในส่วนของเจนที่สองนะฮะ ตัวนี้ล้อแม็กค่อนข้างที่จะสวยนะในส่วนของตัวท็อปของเขานะฮะ เรียกได้ว่าในท้องตลาดเนี่ยตัวนี้ผมถือว่าน่าเล่นเหมือนกันนะเพราะว่าได้กำลังของเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็ตัวถังเนี่ยที่ใหม่ขึ้นกว่าเจนสองค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะครับในส่วนของการปรับเปลี่ยนดีไซน์ฟังก์ชันอะไรเพิ่มนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับดีขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะฮะในส่วนของตัวแผงคอนโซลจากเดิมที่มันจะโค้งๆมนๆใช่ไหมอันนี้แผงที่เชนที่สามเนี่ยก็โค้งมนเหมือนกันแต่จะดูแบบหนาขึ้นแล้วก็ดูแบบมีมิติมากขึ้นในส่วนของมุมต่างๆนะครับ แผงประตูเนี่ยดูหนาขึ้นนะครับในส่วนของการวางดีไซน์ไว้แล้วก็ในส่วนด้านท้ายนะครับเบาะแถวหลังนะครับสามารถเอนได้เยอะขึ้นแล้วก็ในส่วนของการวางเท้าเนี่ยวางเท้าได้เยอะขึ้นเพราะว่าเขาปรับในส่วนของศูนย์ถ่วงเนี่ยให้มันต่ำลงนะฮะจากเดิมของตัวเจนที่สองคือช่วงแรกๆของตัวนี้นะครับที่เปิดตัวมาในช่วง ส องพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ตัวนี้ยังใช้รหัสเครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี ต่อมาในช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ย ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์ละ R ก็จะเป็น สอง เอ็น อาร์ เอฟ บี อี นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องของบล็อกนะครับ บล็อกที่เป็นบล็อกใหม่มาเลยนะครับ มีการปรับจูนในส่วนของการอัดฉีดน้ำมันเข้าห้องเครื่องเนี่ยได้ดีขึ้น แล้วก็อัตราการเร่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ
นอกจากมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วใช่ไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นโฉมใหม่ไปเลย ก็คือมีการ minor change นะครับ แต่ว่าตัวถังอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ใช้ตัวถังขนาดเดิมช่วงล่างเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นแค่หน้าใหม่ เพราะว่าหลายยี่ห้อเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรกันมาเยอะละ แต่ว่า Toyota Vios รุ่นนี้เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยน ฉะนั้นมันก็ต้อง minor change ในส่วนของด้านหน้านะครับ
ผมแนะนำถ้าจะซื้อ Vios Gen สาม เนี่ยราคามันขยับขึ้นนิดเดียวเอง ไปซื้อบล็อกใหม่ไปเลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ก็คือในส่วนของปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นนะครับอ่าก็ต้องถามเขาก็ได้เขาก็บอกอยู่แล้วนะฮะในช่วงแรกมันก็จะมี J E G S แล้วก็ T D นะครับจากนั้นมันมีการ minor change มาเรื่อยๆนะปรับเปลี่ยนมาเป็นรุ่น Entry Mid แล้วก็ High ระยะเวลาผ่านมาตั้งแต่ต้นนะครับยันจบเลยของตัว Vios เนี่ยผ่านมาอยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะฮะก็ถือว่าเฮ้ยนานนะสำหรับรุ่นรถหนึ่งรุ่นที่แบบครองตลาดมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ minor change model change อะไรมาตลอดนะฮะแล้วก็หยุดผลิตกันไปนะครับสำหรับใครที่หาตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียวนำท้องตลาดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆนะครับจนถึง สามสิบ ปลายๆบางรุ่นก็ขายกันอยู่ที่ สี่สิบ ต้นก็มีนะครับต้องบอกว่าราคาแข็งมากแล้วก็คุณก็ลองดูแล้วกัน Vios ตัวนี้นะครับอะไหล่หาง่ายซ่อมบำรุงรักษาง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับถือว่ากำลังค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียวสำหรับการขึ้นเนินขึ้นเขาหรือว่าขับขี่ในชีวิตประจำวันก็ฝากไว้หน่อยนะครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ My Car Channel นั่นเองฮะไปก่อนแล้วกันครับ บาย